สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้ตัว Echox นะคะ ฟังพร้อมกัน 2 ช่องได้นะคะ เนื่องจากรุ่นนี้นะคะ เขาเป็นรุ่นที่สามารถ standby ได้ 2 ช่องแบบนี้นะคะ อย่างเครื่องนี้นะคะ เราก็ตั้งแบบ standby ให้ฟังได้พร้อมกัน 2 ช่องอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะปิดให้ฟังช่องเดียวก็ทำได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาสอนให้ฟังพร้อมกัน 2 ช่องได้นะคะ วิธีการเลยก็คือกด F นะคะ
Menu.
จากนั้นไปที่เลข 6 ค่ะ
Mode set.
กด F อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Enter.
แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นนะคะ เป็นคำว่า on นะคะ จากนั้นกดยืนยันกด F ค่ะ
Enter.
เรียบร้อยค่ะทุกคน
Escape.
อันนี้ก็จะเป็นการฟังพร้อมกัน 2 ช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการจะปิดเป็นฟังช่องเดียวเนี่ย เราก็สามารถทำแบบเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ คือไปที่ F นะคะ
Menu.
6 ค่ะ
Mode set.
กด F นะคะ
Enter.
แล้วก็ปิดฟัง 2 ช่องได้เลยค่ะ กด off ตรงนี้นะคะ จากนั้นกด F ค่ะ
Enter.
กดปุ่ม PT ด้านข้าง 1 ครั้ง
Escape.
เรียบร้อยค่ะทุกคน หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย